ตำนานพระนางเลือดขาว ณ ดินแดนภาคใต้ของสยามประเทศมีเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความรุ่งเรืองและใหญ่โตนักเมืองนั้น ชื่อว่าเมืองนครศรีธรรมราช ที่ในสมัยโบราณยังมีชื่อเรียกต่างกันไปตามท้องถิ่น และมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีนามว่า พระนางเลือดขาว ว่ากันว่าพระนางเลือดขาวเป็นหญิงสาวที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม และความดีงามท่านงดงามเหลือค่าและมีเลือดที่พิเศษ ไม่เหมือนใคร เพราะเลือดของพระนางเมื่อไหลออกมาจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ดั่งน้ำนมหาใช่สีแดงเช่นคนทั่วไปไม่ ในยุคสมัยนั้นบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย เพราะมีโจรผู้ร้ายเร่ร่อนมาปล้นสะดมชาวบ้านต่างหวาดกลัวกันทั่วหน้า พระนางเลือดขาวเป็นหญิงกล้าไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม เมื่อพวกโจรเข้ามารุกราน พระนางก็ลุกขึ้น ต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองทว่าด้วยกำลังอันน้อยนิด พระนางต่อสู้จนถึงขั้นบาดเจ็บเลือดขาวไหลนองพื้นดิน ทว่าโจรทั้งหลายเมื่อเห็นเลือดขาวต่างพากันตกใจยิ่งนัก ด้วยคิดว่าพระนางไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ลงมาเกิดต่างพากันล่าถอยหนีตายออกจากเมืองไปหมดสิ้น แต่แม้พระนางจะขับไล่โจรได้สำเร็จพระนางก็บาดเจ็บสาหัสล้มสิ้นชีพณบริเวณนั้น เองด้วยความเสียสละและความกล้าหาญของพระนางชาวเมือง จึงตั้งศพของท่านไว้ในที่สูง และสร้างศาลพระนางเลือดขาวไว้เพื่อรำลึกถึงคุณความดีของพระนาง ต่อมาดินแดนแห่งนั้นได้ชื่อว่า เมืองเลือดขาว อันเป็นการเรียกขานตามลักษณะของเลือดของพระนางผู้กล้า กาลเวลาผ่านไปนานปีคนรุ่นหลังออกเสียงเพี้ยนไปบ้าง และเรียกเมืองนั้นว่า เมืองนครศรีธรรมราช จนถึงทุกวันนี้ ในทุกปีชาวบ้านในแถบนครศรีธรรมราช จะมีการทำพิธีเซ่นไหว้ศาลพระนางเลือดขาว เพื่อระลึกถึงความเสียสละและเชื่อว่า หากใครกราบไหว้ด้วยใจศรัทธาพระนางจะปกป้องคุ้มครองไม่ให้เพศภัยมาเยือน จบบริบูรณ์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีและความเสียสละย่อมได้รับการยกย่องแม้ร่างจะสลายแต่คุณความดียังคงอยู่เหนือกาลเวลา